พัดลมจะดังนะ สวัสดีครับ พามาดูนี้เป็น HONDA Accord ฝาวาน ปี 2004 เครื่อง 3.0 V6 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้พามาดูรอบคัน สีสันโดยรวม 90% ขึ้นเลยนะครับคันนี้ยางแม็กสภาพสวยเลยนะครับ สีโดยรวมไม่มีริ้วรอย รอบคันมีเซ็นเซอร์ถอยนี่เป็นท่อคู่นะ ทะเบียนได้ทะเบียนตอง คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 139,000 นะครับ ถ้าซื้อสดเราโอนให้ฟรีเลยนะครับคันนี้ ดูรอบคันนะโดยรวมสีสวยเลยนะครับ รถนี้เป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ เข้าศูนย์บุ๊กเซอร์วิสตลอดเลยครับของ Honda มือเดียวป้ายแดงเจ้าของมือเดียวเลยนะครับคันนี้ ดูด้านหน้านะฮะ สีสวยเงาๆเลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีซีดเลย สวยมากๆเลยนะครับคันนี้ใครไปใช้งานได้ยาวๆเลยครับ เติมน้ำมันอย่างเดียวรถไม่เคยติดแก๊สครับ ดูห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เรียบๆแห้งๆเดิมๆเลยครับ ฝากันร้อนยังเดิม น็อตไม่เคยขยับ เป็น 3.0 VTEC นะฮะคันนี้เป็น V6 ขับทางไกลนี่สบายๆเลยครับ คันนี้ซื้อไปพร้อมโอนให้ฟรีเลย ลูกค้าไม่ต้องออกค่าโอนเลยนะ มาดูภายในกันนะ ได้เป็นเบาะหนัง เป็น cruise control นะครับ พวงมาลัย multifunction ภายในเรียบร้อยไม่มีแตกหัก เบาะหนังนะครับ เบาะด้านหน้าด้านซ้ายปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกแผงประตูสวยๆเลย ใช้ยาวๆเลยครับนี้ดูเบาะหลัง เรียบร้อยทุกจุดนะ นี่นะครับเรียบร้อยเบาะสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับรถเป็นปี 2004 นะครับ แต่สภาพเหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้ ติดต่อคุณวรินทร์นะครับ เบอร์ 098-926-2599 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ มาดูรอบคันอีกรอบหนึ่ง ด้านซ้ายนะครับสวยๆสะอาดเรียบร้อยรถเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับคันนี้เจ้าของมือเดียวเลย ย้ำนะครับคันนี้โอนฟรีนะครับ ดำเนินการโอนให้ฟรีเลยครับไม่ต้อง ผู้ซื้อไม่ต้องออกค่าโอนนะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับโดยรถสไลด์ รถมือสองสภาพดีนะครับ สนใจติดต่อดูรถและทดลองขับได้เลยนะครับ ที่คุณวรินทร์นะครับ ภายในสวยๆเลยคันนี้ นี่ครับเบาะซ้ายก็ปรับไฟฟ้านะฮะ ไม่มีขาดชำรุดแตกหักเลยคันนี้ สภาพโดยรวมสวยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจรถมือสองสภาพ